ลาลาลาเดี๋ยวฉันน่ะนะจะไปฟ้องผอ.ให้ไล่นางฟุ้งฟิงออกเลย <laughs> บอกเลยโดนแน่
อ้าวเด็กหญิงเจด้ามาหาผอ.เนี่ยมีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
อะแฮมอะแฮมคือว่านะคะผอ.พอดีว่าในโรงเรียนเราเนี่ยมีเด็กขี้ขโมยด้วยค่ะชื่อฟุ้งฟิงน่ะเนี่ยเขาแอบขโมยโน้ตบุ๊กของหนูไปด้วยนะคะผอ.
อะไรนะเด็กชื่อฟุ้งฟิงอย่างนั้นเหรอขโมยโน้ตบุ๊กของเธอไปขโมยได้ยังไงกันล่ะก็โน้ตบุ๊กเนี่ยอยู่ในมือเธอไม่ใช่หรือยังไงล่ะเด็กหญิงเจด้า
คือว่านะคะคือหนูว่าโดนขโมยไปแล้วแต่ว่าเพื่อนหนูช่วยเอาไว้ค่ะหนูก็เลยได้โน้ตบุ๊กคืนมานะคะผอ.
เรื่องการขโมยของเนี่ยผอ.จะปล่อยเอาไว้ไม่ได้นะแต่ว่าก่อนอื่นเลยเธอมีหลักฐานอะไรล่ะถึงจะบอกว่าเด็กคนนั้นเนี่ยมาขโมยของของเธอเนี่ยไหนพาผอ.เนี่ยไปดูเด็กคนนั้นหน่อยสิเขาอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ย
<laughs> ได้เลยค่ะผอ.งั้นตามหนูมานะคะ บอกเลยนะนางฟุ้งฟิงแกโดนฉันแน่ฮิฮินี่พวกเธอถอยไปเดี๋ยวนี้นะฉันบอกว่าฉันจะกลับบ้านแล้วยังไงล่ะจะมาขวางฉันไว้แบบนี้ได้ยังไงกันล่ะบอกแล้วใช่ไหมว่ามันเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันด้า
ยังไงอะพวกเราก็ปล่อยเธอไปไม่ได้หรอกนะฟุ้งฟิงทำความผิดขนาดนี้อะยังไงซะนะเดี๋ยวรอเจด้ามาก่อนละกัน
เฮ้ยคุยไม่รู้เรื่องเลยจริงๆนะหลบไปฉันบอกให้หลบไปไงอยากจะให้ฉันเนี่ยผลักหรือยังไงฮะทางนี้เลยค่ะผอ.เด็กหญิงฟุ้งฟิงขี้ขโมยอยู่ตรงนี้ค่ะ
อ๋อหยุดก่อนหยุดก่อนนะนี่มันเถียงอะไรกันอยู่เนี่ยจะว่าไปนะเธอเนี่ยคือเด็กหญิงฟุ้งฟิงอย่างนั้นใช่ไหม
เอ้ยอะไรกันเนี่ยผอ.มาอย่างนั้นเหรออ๋อใช่ค่ะใช่ค่ะผอ.ช่วยหนูด้วยค่ะพอดีว่าพวกนี้อ่ะกักตัวเอาไว้ไม่ยอมให้หนูกลับบ้านนะคะ
เอาล่ะได้อธิบายมาหน่อยสินี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยฮะแล้วเธอเดี๋ยวอยู่ห้องไหนอย่างนั้นเหรอฉันไม่เห็นคุ้นหน้าเธอเลยนะเด็กหญิงฟุ้งฟิง
คือว่านะคะหนูก็อยู่ห้องเดียวกับเด็กพวกนี้นะคะ
อย่างนั้นเหรอแล้วเธอเนี่ยขโมยของไปจริงๆหรือเปล่าน่ะโน้ตบุ๊กที่เพื่อนเธอว่าน่ะ
เปล่าค่ะผอ.หนูไม่ได้ทำอะไรผิดทั้งนั้นเลยนะคะเพื่อนพวกนี้ค่ะนิสัยไม่ดีมาแกล้งหนูนะคะดูสิมีกันตั้งกี่คน5คนน่ะแกล้งหนูไม่ยอมให้หนูกลับบ้านนะคะผอ.ช่วยหนูด้วยค่ะ <laughs> หน่อยมาตีหน้าซื่อแบบนี้เนี่ยนะถ้าเป็นร้องห่มร้องไห้นะที่ตอนขโมยของไปเนี่ยโอ้โหหน้าตาคนละเรื่องเลยนะฟุ้งฟิง <laughs> หนูโดนใส่ร้ายค่ะผอ.ช่วยหนูด้วยนะคะเพื่อนพวกนี้ไม่มีหลักฐานมากล่าวหาว่าหนูเป็นขี้ขโมยนะคะช่วยหนูด้วยค่ะ <laughs> นี่ฟุ้งฟิงพวกเราเนี่ยไม่ได้กล่าวหาเธอสักหน่อยนะเธอเองก็รู้ดีอยู่แก่ใจนี่นะว่าเธอทำอะไรลงไปน่ะรู้สึกว่าตอนนี้จะเริ่มวุ่นวายขึ้นแล้วสินะแล้วผอ.จะเชื่อหรือเปล่าเนี่ยว่าพวกเราพูดความจริงน่ะ
อ๋อผอ.ครับเพื่อนคนนี้อ่ะไม่เพียงแต่ว่าขโมยโน้ตบุ๊กไปนะเนี่ยขโมยทั้งถุงใส่โน้ตบุ๊กไปด้วยนะครับเอาล่ะเด็กหญิงฟุ้งฟิงตอนนี้อ่ะผอ.ก็ไม่รู้หรอกนะว่าใครพูดความจริงแต่ว่านะยังไงเนี่ยการกล่าวหาก็ต้องมีหลักฐานนะจ๊ะเดี๋ยวผอ.เนี่ยจะให้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดในห้องเรียนก่อนละกันนะจะได้รู้ว่าใครเนี่ยเป็นคนผิดจริงๆนะ
เฮ้ แย่ละสิ แบบนี้ก็มีหลักฐานมัดตัวฉันนะเด็กผอ.คะหนูโดนจัดฉากค่ะ อย่าไปเชื่อนะคะ เอ้า ในห้องเรียนมีกล้องวงจรปิดด้วยอย่างนั้นเหรอ ทำไมฉันไม่เช็คดูตั้งแต่แรกนะ
จะว่าไปฉันก็ลืมไปเหมือนกันนะ ในห้องเรียนเราเนี่ยมีกล้องวงจรปิดอยู่นี่นา นี่ฟุ้งฟิงหยุดแกล้งร้องไห้ได้แล้วนะผอ.ไม่มีวันเชื่อเธอหรอกนะฮัลโหลสมชายนายช่วยไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดในห้องของนักเรียนวันนี้หน่อยได้ไหม แล้วเอาไฟล์เทปมาให้ฉันทั้งหมดด้วยนะ
เสร็จแน่นางฟุ้งฟิงแบบนี้อ่ะหลักฐานมัดตัวแกหนีไม่รอดแน่
เอาล่ะนักเรียนทุกคน เดี๋ยวไปรอที่ห้องผอ.ก่อนนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวไฟล์เทปมาเมื่อไหร่เนี่ยมาเปิดดูกันนะ
หนูบอกแล้วไงว่าหนูไม่ได้ขโมย เล่นเล่นล่ะโน้ตบุ๊กของฉันเล่นดีกว่า <laughs> นีออนเนี่ยรู้รหัสฉันแล้วนะ คงรู้แล้วสิว่าฉันน่ะคิดอะไรกับนีออนนะถ้าเกิดว่านีออนไม่โง่เกินไปอย่างนะ
อ๋อผอ.ครับ ดูเหมือนว่าจะมีคนมาแล้วนะ
เฮ้ยทำยังไงดีเนี่ยถ้าเกิดผอ.จับได้แล้วก็ฉันน่ะต้องโดนไล่ออกแน่ๆเลย
อ้าวว่ายังไงสมชายได้เรื่องอะไรบ้างล่ะ คือว่านะครับผอ.พอดีว่ากล้องวงจรปิดในห้องนักเรียนเนี่ยมันเสียกระทันหันพอดีเลยนะครับ ต้องขอประทานโทษด้วยนะครับท่านผอ.
ฮะอะไรนะกล้องวงจรปิดเสียอย่างนั้นเหรอแล้วมาเสียอะไรกันเวลานี้เนี่ย
เอ๊ะแปลกจังเลยนะทำไมกล้องวงจรปิดถึงได้มาเสียเวลาแบบนี้พอดิบพอดีจังเลยอะ
<laughs> แบบนี้เนี่ยก็ไม่มีหลักฐานเอาผิดฉันแล้ว นี่ยังไงล่ะคะผอ.ไม่มีหลักฐานนะว่าหนูกระทำความผิดอ่ะอีกอย่างหนึ่งนะ หนูว่าเจด้ากับเพื่อนๆพวกนี้เนี่ยเป็นเด็กขี้โกหกมากๆเลยค่ะผอ.แบบนี้เนี่ยไล่พวกนี้ออกเลยดีไหม
กล้องวงจรปิดเนี่ยมาเสียซะได้อะนะ แบบนี้เนี่ยผอ.ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเด็กหญิงฟุ้งฟิ้งได้ขโมยของไปจริงๆหรือเปล่าอะยังไงก็พวกเธอทั้งหมดเนี่ยกลับบ้านกันไปก่อนแล้วกันนะ มันเริ่มเย็นมากแล้วละจ้า งั้นถ้าไม่มีอะไรแล้วนะครับท่านผอ.งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
<laughs> ผอ.คะหนูไม่ยอมหรอกนะ จะมาให้ฟุ้งฟิ้งกลับบ้านได้ยังไงกันล่ะ ฟุ้งฟิ้งทำความผิดนะคะผอ.ไม่มีกล้องวงจรปิดก็จริงอะแต่ว่าพวกหนูยืนยันนะคะ ว่าพวกหนูไม่ได้โกหกนะ
นี่เด็กหญิงเจด้าก็หลักฐานมันไม่มีอะจะให้ผอ.ทำยังไงล่ะ อีกอย่างหนึ่งนะ พวกเธอเนี่ยรุมหัวกันแกล้งเพื่อนหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยนะ ไม่ใช่ว่าเป็นเด็กขี้โกหกกันล่ะ
จริงด้วยค่ะผอ.เฮ้ยเจด้าเนี่ยนิสัยไม่ดีจริงๆเลยเฮ้ยผอ.ทำไมถึงมาว่าฉันแบบนี้นะ
เฮ้ยฉันรู้สึกสงสารเจด้าจังเลย เฮ้ยทำยังไงดีเนี่ย แบบนี้ผอ.ยังไงก็ไม่เชื่อพวกเราแน่นอนเลยอะเอาล่ะว่าแต่นะ มีใครเนี่ยมีหลักฐานเพิ่มเติมไหมล่ะ ก็วงจรปิดมันก็เสียไปแล้วอะนะ ถ้ามีหลักฐานอื่นแล้วก็พอจะยืนยันได้ว่าเด็กหญิงฟุ้งฟิ้งเนี่ยขโมยของไปอะนะผอ.ถึงจะรับฟังนะจ๊ะ เอ๊ะหลักฐานยืนยันอย่างนั้นเหรอ
อ๋อผอ.คะแล้วถ้าเกิดว่าไม่เกี่ยวกับโน้ตบุ๊กเจด้าค่ะแต่ว่าเป็นเรื่องอื่นเพื่อยืนยันว่าฟุ้งฟิ้งอ่ะเป็นคนชอบขโมยของอะคะพอจะได้หรือเปล่าวะนี่เชอรี่พูดอะไรของเธอเนี่ยฮะของของฉันเนี่ยมันคือโน้ตบุ๊กที่ถูกขโมยไปนะเธอจะเอาเรื่องอะไรมาพูดผอ.จะไปฟังเธอได้ยังไงกันล่ะอุ๊ยอุ๊ยเรื่องนี้เนี่ยดูเหมือนว่าเจด้าจะพูดถูกนะเชอรี่จะพูดอะไรเนี่ยคิดให้มันดีๆก่อนละกันนะจ๊ะ <laughs>
จะพูดอะไรก็ว่ามาเลยเด็กหญิงเชอรี่แต่ฉันน่ะนะหวังว่าเธอเนี่ยจะไม่ใช่เด็กขี้โกหกไปอีกคนนึงล่ะ
เรื่องแบบนี้อ่ะจะพูดอะไรก็ต้องคิดก่อนพูดให้ดีอ่ะแต่จะว่าไปนะฉันว่ายังไงอ่ะไหนๆเรื่องราวมันก็เป็นแบบนี้แล้วฉันลองพูดเนี่ยก็คงไม่เสียหายหรอกมั้ง
นี่เด็กหญิงฟงฟิงเธอช่วยหยุดหัวเราะก่อนสักทีหนึ่งได้ไหมเหรอผอ.เนี่ยจะได้ฟังเด็กหญิงเชอรี่พูดนะจ๊ะ
คือว่านะคะผอ.ถึงแม้ว่าเรื่องของเจด้าเนี่ยจะไม่มีหลักฐานยืนยันให้ผอ.เห็นนะคะว่าเด็กหญิงฟุ้งฟิ้งเนี่ยเป็นคนขโมยไปก็จริงอะแต่ว่านะยังมีอีกหนึ่งเรื่องค่ะที่หนูอะอยากจะพูดน่ะนี่ฟุ้งฟิ้งจะว่าไปอะเธอก็ขโมยของของเจด้าไปแล้วฉันเองอ่ะก็แอบสงสัยนะว่าชุดนักเรียนของเธอที่เธอใส่อยู่อ่ะทำไมมันถึงคล้ายกับชุดนักเรียนของฉันจังเลยอ่ะฉันเองอ่ะก็ไม่อยากจะกล่าวหาเธอหรอกนะแต่ว่าชุดที่เธอใส่อยู่อ่ะมันใช่ของฉันหรือเปล่าน่ะเดี๋ยวก่อนนะเชอรี่นี่เธอจะหาว่าฉันเนี่ยเป็นคนขโมยเสื้อผ้าของเธอไปอย่างนั้นเหรอจะว่าไปเนี่ยฉันว่ามันก็ดูแปลกๆจริงๆนะนี่ฟุ้งฟิ้งนี่เธอบอกพวกเราว่าเป็นเด็กใหม่ไม่ใช่หรอเพราะฉะนั้นน่ะเสื้อผ้านักเรียนที่ใส่ก็ต้องใหม่ดิแล้วทำไมเสื้อผ้าของเธอมันดูเก่าๆยังไงก็ไม่รู้อ่ะจริงด้วยสินะนี่ฟุ้งฟิ้งอย่าบอกนะว่าเธอก็ขโมยชุดนักเรียนของเชอรี่ไปเหมือนกันน่ะ
นี่ว่ายังไงล่ะเด็กหญิงฟุ้งฟิงเธอจะพูดอะไรเนี่ยก็ว่ามาได้เลยนะ
คือว่านะคะผอ.เสื้อผ้าของหนูซื้อมาใหม่จริงๆค่ะแต่ว่านะหนูเผลอเอาไปซักร่วมกับเสื้อผ้าสีดำนะคะมันก็เลยดูเก่าๆหมองๆอ่ะนี่เชอรี่ถ้าจะมาจับผิดฉันหรือยังไงกันนะฮะเปล่านะจ๊ะฉันไม่ได้ตั้งใจจะจับผิดอะไรเธอแต่ว่านะฉันก็แค่สงสัยแล้วก็พูดตามที่ฉันรู้สึกก็เท่านั้นน่ะว่าแต่นะแล้วชุดนักเรียนของเธอได้ทำสัญลักษณ์อะไรไว้หรือเปล่าหรออย่างเช่นปักรูปหัวใจอะไรไว้อย่างนี้อ่ะนี่ทำไมหรอเชอรี่เธอถามแบบนี้เนี่ยเธอปักรูปหัวใจไว้บนชุดนักเรียนอย่างนั้นใช่ไหมอ๋อใช่แล้วล่ะก็ชุดนักเรียนของฉันน่ะนะฉันกลัวหายหรือว่าสลับกับของคนอื่นน่ะฉันก็เลยปักรูปหัวใจเอาไว้นะจ๊ะนี่เชอรี่ไปบอกมาทำไมกันน่ะฮะเดี๋ยวมันก็อ้างหรอกว่าของมันเนี่ยก็ปักไว้เหมือนกันน่ะนี่เชอรี่คือว่านะฉันอยากบอกว่าชุดนักเรียนของฉันเองเนี่ยฉันก็ปักรูปหัวใจเอาไว้บนเสื้อแบบเดียวกับเธอนั่นแหละถ้าไม่เชื่อแล้วก็ฉันน่ะยอมเอาให้เธอดูได้เลยนะ เนี่ยเห็นไหมเชอรี่ฉันบอกแล้วไงว่าไปบอกมันทำไมอะไม่เป็นไรหรอกจ้ะเจด้า ว่าแต่นะฟุ้งฟิงเธอบอกว่าเธอปักรูปหัวใจเอาไว้ใช่ไหมฉันขอดูหน่อยได้ไหมเพราะว่าเสื้อของฉันที่ฉันน่ะบอกว่าปักรูปหัวใจเอาไว้อะนะฉันเองอะปักต่อจากชื่อเล่นของฉันน่ะถ้าเกิดว่าเสื้อที่เธอใส่อยู่อ่ะมีชื่อเล่นของฉันปักอยู่ด้วยแล้วก็หมายความว่าชุดนี้เนี่ยเป็นชุดนักเรียนของฉันยังไงล่ะแย่ละสินึกว่าเชอรี่เนี่ยปักแค่รูปหัวใจอย่างเดียวซะอีกอะแบบนี้ฉันก็ซวยละสินี่ว่ายังไงล่ะฟุ้งฟิงทำไมถึงทำหน้าเหวอแบบนั้นน่ะอย่าบอกนะว่าเสื้อตัวนั้นน่ะมีชื่อของเชอรี่จริงๆปักอยู่ด้วยน่ะเอ้ยทำยังไงดีล่ะเนี่ยฉันไม่เคยรู้มาก่อนด้วยนะว่ามีชื่อเชอรี่ปักอยู่นะ
เอาล่ะเด็กหญิงฟุ้งฟิงผอ.เนี่ยมีชุดให้เธอเปลี่ยนพอดีเลยนะจ๊ะชแวบมานี่มาเปลี่ยนชุดให้เรียบร้อยนะจ๊ะเดี๋ยวมาดูซิว่ามีชื่อของเด็กหญิงเชอรี่อยู่หรือเปล่านะ
เร็วๆเข้าสิฟุ้งฟิงพวกเราอ่ะรออยู่นะเดี๋ยวก็ได้กลับบ้านเย็นกันหมดหรอกนี่ฟุ้งฟิงเดี๋ยวฉันเนี่ยจะเปลี่ยนชุดให้เธอเดี๋ยวนี้แหละฉันจะดูเองว่ามีชื่อของเชอรี่ปักอยู่หรือเปล่านะเอ้ยแย่ละสิเสื้อไปอยู่ในมือแอลลี่ซะแล้ว
ว่ายังไงบ้างดูแอลลี่ไหนบอกมาสิว่ามีชื่อของเด็กหญิงเชอรี่ปักไว้อยู่จริงๆหรือเปล่านะ
ผอ.คะมีชื่อของเชอรี่เนี่ยปักไว้อยู่บนเสื้อจริงๆด้วยค่ะผอ.ดูสิคะ
ดูเหมือนว่าจะมีจริงๆด้วยนะ
<laughs> ไม่อยากเชื่อเลยอะฟุ้งฟิงนี่เธอเนี่ยมาจากไหนกันหรอทำไมถึงต้องไปขโมยชุดของเชอรี่ด้วยเนี่ย
เอาล่ะในเมื่อหลักฐานเนี่ยชัดเจนแล้วนะว่าเธอเนี่ยได้กระทำความผิดขโมยชุดนักเรียนของเด็กหญิงเชอรี่ไปผอ.เนี่ยเห็นสมควรแล้วก็ขอตัดสินให้เธอเนี่ยถูกไล่ออกจากโรงเรียนนี้นับแต่วันนี้เป็นต้นไป
ไม่นะคะผอ.สมน้ำหน้า
อันนี้เชอรี่ชุดของเธอนะ
ในที่สุดเนี่ยก็ได้ชุดคืนมาสักทีเดี๋ยวใส่เลยละกันแล้วก็กระโปรงด้วย
นี่ฟุ้งฟิงช่วยถอดรองเท้ากับถุงเท้าออกมาให้ทีซิฉันจะเอาไปให้เชอรี่นะ
จ้านีออนเดี๋ยวฉันจะถอดให้เดี๋ยวนี้แหละขอบใจมากนะจ๊ะนีออนเดี๋ยวฉันขอใส่แป๊บว่าแต่นะฟุ้งฟิงฉันว่าชุดนี้เนี่ยน่าจะเป็นชุดของเธอนะอ่ะฉันใส่คืนให้เธอละกันแล้วก็รองเท้าด้วยวิพอดีเป๊ะเลยว้ายฮ่าฮ่าฮ่าก็ว่าอยู่ว่าชุดใครน่ะที่แท้ชุดเธอเองอย่างนั้นเหรอฟุ้งฟิง <laughs> ก็เหมาะกับเธอดีเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ผอ.อย่าไล่หนูออกเลยนะคะ <laughs> ขอร้องล่ะ ลาก่อนนะหวังว่าเราเนี่ยจะไม่เจอกันอีกนะยะยังเด็กใหม่ขี้ขโมย
นี่ฟุ้งฟิงลูกทำไมถึงมาร้องไห้คนเดียวตรงนี้ล่ะ
<laughs> พ่อคะหนูโดนไล่ออกแล้วเพราะพวกมันน่ะทำให้หนูโดนไล่ออก
ฮะอะไรนะโดนไล่ออกแล้วอย่างนั้นเหรอนี่พ่ออุตส่าห์เอาเทปกล้องวงจรปิดไปซ่อนแล้วนะยังโดนไล่ออกอีกแบบนี้เนี่ยพ่อว่านะพ่อยอมไม่ได้แล้วพวกมันทำให้ลูกของพ่อร้องไห้เสียใจเดี๋ยวพ่อเนี่ยจะไปจัดการแก้แค้นพวกมันเอง